เรื่องราววันนี้นะครับเป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่ส่งผลกระทบนะครับต่องานออกแบบสนามกีฬา งานก่อสร้างสนามกีฬาทั้งในปัจจุบันและในอนาคตครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้เรามาติดตามกันในช่อง Engineer Full Time เรื่องเล่าจากสนามครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่อง Engineer Full Time นะครับ วันนี้ Engineer Full Time มีเรื่องโศกนาฏกรรมมาเล่า เป็นเรื่องเล่าจากสนามครับ เมื่อวันที่ 15 เมษายน ปี 1989 หรือราวๆกว่า 30 กว่าปีที่แล้วนะครับ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษครับ เหตุการณ์นี้เป็นวันที่มีการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนะครับ ระหว่างลิเวอร์พูลหงส์แดงและเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ แต่วันนั้นเนี่ยด้วยเป็นเกม FA ครับที่ต้องเตะในสนามที่เป็นกลางนะครับ สนามที่ถูกเลือกให้เตะในวันนั้นก็คือเป็นสนามฮิลโบโรของเชฟฟิลด์เวนเดย์นั่นเองนะครับผม ในวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ จนไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเป็นโศกนาฏกรรมที่ร้ายแรงที่สุดในเกาะอังกฤษสำหรับวงการกีฬาเลยก็ว่าได้ครับ ความจุของสนามอยู่ที่ 53,000 คนนะครับ ผมไม่ใช้คำว่าที่นั่งเนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยเหตุการณ์ 53,000 คนที่อยู่ด้านในสนามมีตั๋วยืนอยู่ในสนามนั่นเองครับผมลิเวอร์พูลได้บัตรสำหรับเข้าชมนะครับ 24,000 ที่นะครับ ส่วน Nottingham Forest ได้ตั๋วเข้าชม 29,000 ที่นะครับผม อันนี้รวมตั๋วนั่งและตั๋วยืนเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนั้นเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่อยู่ทางฝั่งอัฒจันทร์ทิศตะวันตกแล้วก็ทิศเหนือนะครับ ส่วน Nottingham Forest อยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกและทิศใต้ ลิเวอร์พูลนะครับมีตั๋วยืนทั้งหมด 1,100 ใบเป็นแฟนของลิเวอร์พูลที่จะต้องไปชมกันในอัฒจันทร์ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ และฝั่งทิศตะวันตกนี่เองนะครับ ก็คือฝั่งที่เกิดเหตุสะเทือนขวัญ อัฒจันทร์ฝั่งทิศ ตะวันตกของสนามฮิลโบโรนะครับในตอนนั้นเนี่ยฮะ ก็มีทางเข้าอยู่เพียงแค่ทางเดียวเป็นทางเข้าแคบๆนะครับการที่จัดทางเข้าในสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีแบบ เรียกว่าตัวเคาน์เตอร์คงเคยเห็นนะครับเป็นตัวหมุนๆเนาะสำหรับให้คนเดินผ่านเป็นช่องเดินผ่านประมาณ7ช่องนะครับให้คนเดินผ่านพร้อมมีเคาน์เตอร์นะพอตรวจตั๋วเสร็จก็เดินผ่านตรงนี้นะครับจะได้นับจำนวนคนได้นะครับของการแข่งขันก่อนหน้านั้น1ชั่วโมงเนี่ยปรากฏว่า แฟนๆลิเวอร์พูลนะครับเข้าไปในสนามได้เพียงแค่ 2,000 คนจากตั๋วยืน 10,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับผมในสนามที่จัดให้นะครับตั๋วยืนที่บอกจะอยู่ในชั้นที่1นะครับแบ่งเป็นทั้งหมด6โซนนะครับโซนที่เข้าอยู่ตรงกลางที่มาจากทางเดินทางเข้าทั้ง7ช่องที่ผม บอกให้ฟังไปนะครับก็คือในโซนที่3และโซนที่4ในแต่ละโซนที่มีนะครับก็เรียกว่ามีรั้วนะครับกั้นระหว่างโซนที่1โซนที่2จนถึงโซนที่6เนี่ยเป็นโซนๆไปทั้ง6โซนมีรั้วกั้นระหว่างอัฒจันทร์นะครับรวมถึงมีรั้วกั้นระหว่างตัวอัฒจันทร์กับสนามด้วยนั่นเองครับผม ก่อนการ แข่งขัน 15 นาทีนะครับปรากฏว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อยู่ด้านนอกกว่า 4,000 คนยังไม่สามารถเข้าสู่สนามได้นะครับเนื่องจากความช้าของ การตรวจและก็ทางเข้าที่แคบนะครับทำให้แฟนบอลที่แออัดอยู่ในโซน 3-4 ไม่สามารถที่จะกระจายไปสู่โซนที่ 1 2 3 1 2 แล้วก็ 5 6 ที่อยู่เป็นโซนยืนทั้งหมดได้นะครับทำให้ เจ้าหน้าที่นะครับตัดสินใจที่จะเปิดประตูเพิ่มให้แฟนบอลเข้ามาในสนามแล้วเหตุการณ์หลังจากที่มีการเปิดประตูนะครับก็ไม่มีการตรวจสอบเรื่องของบัตรชมแล้วก็มีการ กรูเข้ามาของแฟนบอลเพื่อจะให้เข้ามาในสนามได้เร็วที่สุดเพราะว่าใกล้จะมีการแข่งขันแล้วนั่นเองนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลก็เข้ามาเบียดเสียดเยียดยัดนะครับกันด้านในสนามแฟนบอลส่วนหนึ่งนะครับก็ถูกผลักถูกดันนะครับติดบริเวณรั้วด้านหน้าในโซนที่3ที่4นี้นั่นเองนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับพอมีการเปิดประตูให้แฟนบอลเข้าไปโดยที่ไม่มีการตรวจนับนะครับจำนวนทำให้แฟนทั้งหมด สู่ โซนที่3ที่4เนี่ยถูกยัดเข้าไปจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับพอยัดเข้าไปเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ถึงเวลาใกล้การแข่งขันจนมีการเป่าเริ่มการแข่งขันในเวลา 15 นาฬิกานะครับในสนาม พอหลังจากนั้น 4 นาทีนะครับในการแข่งขันปรากฏว่าปีเตอร์เบสลีย์นะเป็นนักเตะของทีมลิเวอร์พูลในตอนนั้นนะครับก็ยิงประตูแต่ข้ามคานนะครับก็มีเสียงอื้ออึงนะภายในสนามนะครับกองเชียร์ข้างนอกนะครับก็อยากเห็นทีมรัก เล่นการแข่งขันนะครับก็ทำให้เกิดการเบียดกันหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับผลปรากฏว่ามีกองเชียร์จำนวนหนึ่งที่ติดอยู่กับรั้วใกล้กับตำแหน่งของโซน 3-4 และอยู่ติดกับ ส่วนของสนามนะครับเบียดแล้วก็ตะโกนขอร้องนะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับ หยุดการแข่งขันชั่วคราวปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ ไม่ได้สนใจในตรงนั้นนะครับก็คิดว่าเป็นการเบียดเสียดเยียดยัดกันธรรมดาในโซนที่3และ4นะครับและเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยมีการหนีตายของแฟนบอลนะครับบางส่วนที่สามารถปีนรั้วขึ้นมาได้ก็ปีนเข้าสู่สนามฟุตบอลนะครับในนาทีที่6นั่นเองนะครับกรรมการผู้ตัดสินพอเห็นว่านะครับมีแฟนบอลจากโซน 3-4 หนีตายนะครับจากรั้วที่กั้นระหว่างสนามกับตัวของอัฒจันทร์เข้ามาในสนามก็มีการเป่าหยุดเกมการแข่งขันครับ พอมีการเป่าหยุดเกมการแข่งขันแล้วนะครับยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือแฟนบอลจำนวนมากนะครับฝูงชนจำนวนมากที่ติดอยู่กับแนวรั้วกั้นระหว่างสนามได้นะครับ แฟนบอลส่วนหนึ่งมีการ เยียดยัดจากด้านนอกเข้ามาเพิ่มอีกนะครับส่วนการช่วยเหลือนะครับในไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่ก็มีความสามารถในการเข้าถึงพื้นที่ได้ยากนะครับทำให้เกิดความล่าช้าในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในวันนั้นครับผม หลังจากที่เจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ ฝ่ายการพยาบาลเข้าถึงพื้นที่โซนที่3และ4ได้นะครับเพื่อจะช่วยเหลือก็ผลปรากฏว่ามีแฟนบอลจำนวน 95 คนเสียชีวิตในบริเวณนั้นครับ โศกนาฏกรรมในครั้งนั้นนะครับทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเสียชีวิตในสนามในที่เกิดเหตุนะครับ 95 คนนะครับและไปเสียชีวิตภายหลัง 1 คนนะครับคือคุณโทนี่เบรนนะผู้ที่กลายเป็นเจ้าชายนิทรานะครับจากภาวะสมองขาดออกซิเจนนะครับเนื่องจากมีการ แออัดยัดเยียดนะของคนในสนามในขณะนั้นนะครับ ทำให้ครอบครัวนะครับมีการตัดสินใจในปี 1993 หรือตอนปี 2536 นะครับถอดเครื่องช่วยหายใจของคุณโทนี่ออกนะครับทำให้คุณโทนี่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้เป็นรายที่ 96 นะครับ ผู้เสียชีวิตในวันนั้นมีอายุตั้งแต่ 10 ขวบจนถึง 67 ปีครับ จากเหตุการณ์นั้นนะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับมีนักการเมืองพยายามบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นโศกนาฏกรรมนี้เกิดขึ้นจากแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นต้นเหตุนะครับเนื่องจากว่าเกิดความวุ่นวายมีแฟนบอลเมามีแฟนบอลที่ไม่เชื่อฟังนะครับมีแฟนบอลที่ก่อกวนก่อความวุ่นวายในสนามในช่วงเวลาก่อนการแข่งขันนั่นเอง กลายเป็นที่มาของการต่อสู้อันยาวนานนะครับในปี 1990 นะครับมีการพิจารณา ไต่สวนนะครับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนี้นะครับว่าเป็นไปได้ใช่ไหมที่แฟนบอลเกิดจาก อุบัติเหตุทำให้มีการเสียชีวิตจำนวน 96 คน ในปีเดียวกันนั่นเองนะครับ นายกรัฐมนตรีประเทศอังกฤษนะก็คือนายเดวิดคาเมรอนนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับออกมาขอโทษแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับถึงเหตุการณ์ที่เงียบหายไปเป็นระยะเวลานานโดยไม่มีการพยายามรื้อฟื้นการสืบสวนหาข้อเท็จจริงนะครับเขายอมรับว่านะครับละเลยต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ปล่อยปละให้เกิดเหตุโศกนาฏกรรมดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานพยาบาลนะครับการประสานงานที่ล่าช้าและการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ อย่างไม่มีประสิทธิภาพทำให้ตัวเลขของผู้เสียชีวิตนั้นสูงขึ้นถึง 96 คนนั่นเองครับ ในปี 2016 นะครับหรือปีพุทธศักราช 2559 นะครับ 27 ปีหลังผ่านเหตุการณ์มานะครับทางคณะลูกขุนลงมติคะแนน 7-2 เสียงนะครับยืนยันว่าแฟนลิเวอร์พูลที่เสียชีวิตทั้งหมด 96 ศพในขณะนั้น ถูก ฆาตกรรมอย่างผิดกฎหมายครับ และยังบอกอีกว่าพวกเขาไม่ใช่สาเหตุหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดเหตุโศกนาฏกรรมที่ฮิลโบโรนี้นะครับทั้งหมดเกิดจากความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ละเลยการปฏิบัติงานอย่างเข้มงวด รวมถึง อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่สุดของรายงานในฉบับนั้นนะครับก็คือว่าเป็นการออกแบบสนามกีฬาที่ผิดพลาดและมีการตอบสนองต่อเหตุการณ์ของเจ้าหน้าที่ หน่วยพยาบาลที่ล่าช้านั่นเองครับ คำตัดสินดังกล่าวนะครับทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลและญาติผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับได้รับอิสระจากการต่อสู้ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนานนะครับไม่ใช่ความผิดของแฟนลิเวอร์พูลไม่ใช่ความผิดของผู้เสียชีวิตทั้ง 96 ท่านที่เกิดขึ้นในสนามในวันนั้น จากเหตุการณ์วันนั้นนะครับมีผู้ รอดชีวิตนะครับ จากเหตุการณ์มากมายก็จริงแต่มีคนหนึ่งที่ได้รับความทุกข์ทรมานนะครับอยู่ในอาการขั้นโคม่าเรียกว่าไม่สามารถสื่อสารกับคนปกติและการใช้ชีวิตอย่างทั่วไปได้นะครับโดยเขาอยู่ในการดูแลของครอบครัวคือนายแอนดรูเดอร์ไวท์นะครับคนนี้เนี่ยเขาใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับแล้วก็เนื่องจากกระทบกระเทือนทางสมองอย่างรุนแรงจากการขาดอากาศในวันนั้นนะครับจนสุดท้ายเขาเสียชีวิตเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2021 ที่ผ่านมานี่เอง นอกจากผลการพิจารณานะครับจะชี้เป้าไปที่ ผู้ดูแลนะครับผู้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยงานพยาบาลที่ทำงานล่าช้าทำให้เกิดการเสียชีวิตของแฟนบอลจำนวนมากในโศกนาฏกรรมนั้นนะครับหนึ่งในคำวินิจฉัยนะครับอย่างชัดเจนของคณะลูกขุนก็คือสนามมีการออกแบบที่ผิดพลาดนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการฟุตบอลและก็ในสนามกีฬาในการออกแบบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกนะครับก็คือการรื้อนะครับรั้วทั้งหมด ระหว่างที่กั้นระหว่างคนดูและก็สนามฟุตบอลหรือว่าในตัวสนามทั้งหมดเนี่ยออกนะครับเพราะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์นะครับจะให้แฟนบอลวิ่งหนีแล้วก็กระจายเข้าสู่สนามเพื่อจะป้องกันการ เหยียบกันตายนะครับเรียกว่าเหตุการณ์ที่เกิดการแออัดเนี่ยจากการที่มีรั้วกั้นระหว่างสนามและก็ผู้ชมนั่นเองครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการยกเลิกตั๋วยืนทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเหตุการณ์นี้ไปแล้วเนี่ย เก้าอี้ได้นำมาติดตั้งในสนามพร้อมกับหมายเลขประจำตำแหน่งเพื่อให้สามารถที่จะมีความจุอย่างพอเพียงนะครับมีความจุอย่างเหมาะสมและให้สามารถ ดูแลแฟนบอลได้อย่างทั่วถึงนั่นเองครับ และถ้ามองจากจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่สนามนะครับก็คือช่องทางเข้าสนามที่แคบเกินไปนะครับและมีอุปกรณ์กั้นเนาะเป็นบาร์นับนะครับจำนวนการเข้าทั้ง7ช่องนะครับถ้าสังเกตดูก็จะว่าเวลาวิ่งหนีนะครับก็จะไม่สามารถที่จะออกไปได้โดยตรงรอบหน้าผมจะเอาเรื่องราวของช่องการ เรียกว่าเข้าสู่สนามมาให้ชมหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ ที่สนามฮิลโบโรนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ในการออกแบบและการก่อสร้างสนามกีฬาครับผม ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตขอแสดงความเสียใจย้อนหลังนะครับกับผู้เสียชีวิตทั้งหมด 97 ท่านในเหตุการณ์ โศกนาฏกรรมฮิลโบโรนี้นะครับและหวังว่าแฟนลิเวอร์พูล จะมีความสุขกับคำตัดสิน และพบกับความสงบสุข เหมือนคำขวัญของลิเวอร์พูลนะครับ You will never walk alone พวกเขาจะไม่มีวันเดินเดียวดายครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ผมจะเอามาเล่าให้อีกในครั้งต่อไปนะครับ Engineer Full Time มีเรื่องเล่าจากสนามครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เพราะที่นี่คือ Engineer Full Time เรื่องเล่าจากสนามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ